ไม่สนว่าบนฟ้าขีดให้ใคร มาคู่ ใจฉัน นั้นจะอยู่คู่เธอ บึย สวัสดีเพื่อนๆนะครับนักหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น มา วันนี้ มาตอบคำถามให้กับ พี่ๆ นะครับมีพี่ท่านหนึ่งสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของใบของมะเดื่อสายพันธุ์คุโรมิสุเออเพราะว่าเขาเห็นว่าน้าหนวดเนี่ยปลูกคุโรมิสุเยอะสงสัยก็เลยถามน้าหนวดว่าน้าหนวดครับลักษณะของใบมะเดื่อฝรั่งคุโรมิสุเนี่ยมันมีลักษณะเป็นอย่างไรพอดีผมซื้อมาไม่รู้ว่ามันจะใช่หรือเปล่าฮะ เออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะวันนี้เรามาตอบคำถามแล้วก็ให้พี่ๆได้เห็นกันเลยนะครับลักษณะของใบมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์คุโรมิสุเนี่ยนะครับก็ ในต้นเดียวเนี่ยหรือว่าในสายพันธุ์เดียวกันเนี่ยเขาอาจจะมีลักษณะใบที่แตกต่างกันนะครับ อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่นี่ที่เห็นอยู่เนี่ยนี่ก็คือคุโรมิสุนะครับ อันนี้เป็นลักษณะใบโพเห็นไหมครับ อ่าใบโพแต่ว่าจะหยักหยักที่ขอบเฉยๆ นะ ใบจะไม่มีหยักลึกนะครับใบจะไม่มีหยักลึก นี่อันนี้ก็คุโรมิสุนะฮะ ทีนี้มาดูตรงนี้ อ่าพอเป็นหยักลึกไอ้พอไม่มีหยักลึกเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มมีหยักลึกขึ้นมา อ่าแต่ยังน้อยอยู่ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะ นี่ เห็นไหมเพราะว่าใบเนี้ยลึกมากเลย หยักเห็นไหมจะลึกลงไปเนี่ยนะครับ นี่อันนี้สองกิ่งนี้คืออยู่ในต้นเดียวกัน นี่ นะครับทีนี้พอหลังจากนั้นพอไม้เขาเริ่มใหญ่ขึ้นเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ใหญ่ขึ้น <laughs> อายุหรือว่าความสมบูรณ์ของแต่ของแต่ละต้นด้วยนะเออทั้งทั้งอายุแล้วก็ความสมบูรณ์หลักๆก็จะเป็นที่ความสมบูรณ์เนี่ยแหละแล้วหลังจากนั้นก็จะหยักลึกขึ้นมาอีกนี่อันนี้หยักลึกลงไปอีกนะครับ ลึกเห็นไหมเนี่ยหนึ่งหยักสองหยักสามหยักสี่หยักเนี่ยแล้วก็ ตรงนี้ นะครับแล้วพอหลังจากนั้นอีกปุ๊บหยักตรงนั้นไม่พอมาลึกขึ้นอีก นี่พอลึกแล้วยังมีหยักลึกๆหยักข้างๆอีก นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะ สายพันธุ์คุโรมิสุเนี่ยสามารถที่จะมีใบได้ทั้งสามแบบหรืออาจจะสี่แบบหรือหลายๆแบบอยู่ในต้นเดียวกันและไม่ใช่เฉพาะสายพันธุ์คุโรมิสุนะครับบอกไว้ก่อนไม่ใช่เฉพาะสายพันธุ์คุโรมิสุมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์อื่นก็เช่นเดียวกันลักษณะใบเนี่ยในต้นเดียวกันเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ อ่านะเขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับเป็นแรกๆเราเห็นเป็นใบโพพอหลังจากนั้นเริ่มมีหยักหลังจากนั้นหลักหยักก็ค่อยๆลึก นะครับมันสามารถที่จะเกิดได้กับมะเดื่อ นะมันสามารถจะเกิดได้กับมะเดื่อเกือบทุกสายพันธุ์ก็ว่าได้ในต้นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราจะเอาลักษณะเดียว ว่าเออใบมะเดื่อคุโรมิสุ แบบเนี้ยมีหยักแบบเนี้ย นะครับพอที่ผมซื้อมาแล้วมันไม่มีหยัก เราจะเอาตัวนั้นเป็นตัวกำหนดไม่ได้นะครับ สำคัญที่สุด การสังเกตแต่ละสายพันธุ์เนี่ยนะครับอย่าไปสังเกตที่ลายหยักของใบ นะครับแต่ให้สังเกตที่ลักษณะของผลมากกว่านะครับอ่าลักษณะของผลแต่คุโรมิสุก็จะมีก้านออกแดงๆนิดนึงเห็นไหม ก้านจะออกสีเหลื่อมๆนะครับแต่ลักษณะที่สามารถที่จะ ชัดเจนได้ว่าเขาคือสายพันธุ์อะไรเนี่ยนะฮะชัดเจนที่สุดก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผลมากกว่านะครับไม่ใช่เฉพาะคุโรมิสุอย่างที่ผมบอก มะเดื่อฝรั่งหลากหลายสายพันธุ์ในต้นเดียวกันอาจจะมีใบ หลายแบบนะฮะบางสายพันธุ์ใบก็อาจจะคล้ายกันก็มีอีกนะครับเพราะฉะนั้นตัวนั้นจะไม่ใช่ตัวกำหนดทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ก็เราก็ถามเจ้าของที่เราไปเอามาแล้วคุณเอามาจากสวนไหน <laughs> ก็ถามเขาดูว่าอันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรอะไรแบบนี้นะครับบางทีเขาลืมเขียนชื่อบ้างอะไรบ้างนะครับวันนี้น้าหนวดก็เลยมานะครับมา บอกวิธีการคร่าวๆไว้นะครับที่พี่ๆถามมานะฮะก็อันนี้คือคุโรมิสุนี่ต้นนี้ใบหยักเกือบทั้งต้นแล้วนะครับ อันนี้ก็หยักน้อยส่วนนี้ก็หยักขึ้นมานิดนึงส่วนอันนี้ก็ไม่มีหยักเลยนะครับแต่ก็เป็นสายพันธุ์เดียวกันมาจากต้นเง่าตระกูลเดียวกันก็คือคุโรมิสุนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงมีข้อสงสัยอะไรสามารถจะพิมพ์ใต้คอมเมนต์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับว่างเดี๋ยวน้าหนวดจะมาตอบให้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเจอกันใหม่สำหรับวันนี้น้าหนวดลาไปก่อนสวัสดีครับ ก่อนเคยเคยรักกันปานดวง